นอกจากพลังงานทดแทนในรูปแบบน้ำมันแล้ว เรายังสามารถผลิตพลังงานรูปแบบก๊าซได้จากของเสียต่างๆ โดยเราเรียกก๊าซเหล่านี้ว่าก๊าซชีวภาพหรือไบโอก๊าซซึ่งเกิดจากการหมักของเสียจากการเกษตรและปศุสัตว์ในระบบปิด หรือในสภาวะไร้อากาศ อาทิ มูลสุกร มูลโค มูลไก่ น้ำเสียจากโรงงานผลิตแป้งมันสำปะหลัง โรงงานผลิตน้ำมันปาล์ม หรือโรงงานเอทานอลซึ่งก๊าซที่ได้กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือก๊าซมีเทน นอกนั้นคือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซอื่นๆ และไอน้ำ แต่ก่อนที่เราจะนำก๊าซชีวภาพไปใช้ ต้องนำไปปรับปรุงคุณภาพเสียก่อน ด้วยการลดความชื้น และลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์เพื่อกำจัดสิ่งที่จะทำให้ท่อส่งก๊าซเกิดความเสียหาย และให้ปริมาณก๊าซมีเทนสูงสุดนั่นเองครับก๊าซชีวภาพนี้นอกจากจะนำไปผลิตพลังงานความร้อน โดยเป็นเชื้อเพลิงครัวเรือน และผลิตความร้อนในโรงงานทางการเกษตรขนาดเล็กแล้ว เรายังนำก๊าซชีวภาพไปใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า และเป็นเชื้อเพลิงในรถยนต์ได้ เช่นเดียวกับรถที่ใช้ก๊าซธรรมชาติสำหรับยานยนต์ หรือ เอ็น จี วี นั่นเองครับ เห็นไหมครับว่าจากของเสียที่ไม่มีคุณค่า แค่เราใส่ใจและนำมาปรับใช้ ก็สามารถสร้างสรรค์ประโยชน์ และสร้างมูลค่าเพิ่ม ให้กับสิ่งเหลือใช้ที่เรามีได้อีกมากมายมหาศาลเลยล่ะครับ